คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรพารวยมาอยู่บ้าน ยายสุพรรณ ตายแล้วฟื้นเนาะค่ะยายสุพรรณตายแล้วฟื้นเด้อค่ะ ยายสุพรรณฝันแม่นตายแล้วฟื้นเนาะค่ะเนาะสิมาตามตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะของงวดวันที่สองพฤษภาเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะเพชรพารวยก็มาอยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
มาหายายสุพรรณ
นี่เด้อค่ะ
ยายสุพรรณคนฝันแม่นหรือว่ายายสุพรรณสูตร
ยายสุพรรณ คนฝันแม่นตายแล้วฟื้นนะคะพูนค่ะเพิ่นกำลังเอางัวอยู่นะเอางัวเอาควายเนาะค่ะเนาะป่ะเพชรพารวยสิพาไปถามตัวเลขกับเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นเนาะว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ เราไปหายายสุพรรณกันเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ
ค่ะก็เลยให้เขาที่
โอ้ยหลังคาเป็นอย่างนี้เนาะถึงลมพัดออก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยในเด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยให้มาหาคลิปดีๆเนาะค่ะให้ เอฟ ซี จะเป็นแนวทางเด้อค่ะนี่ค่ะ
ดูหน่อยเป็นยังไง
บ้านยายสุพรรณเนาะค่ะเนาะอ่ะ
ยายสุพรรณ
นี่นะคะหลังคาฝนเปิดเอาหลังคาไปเนาะค่ะเนาะ
ไหน
นี่ค่ะ ยายเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะค่ะบ้านเพิ่นกับพัง เห็นบ่ค่ะหลังคา ล่มเอาไปเนาะค่ะเนาะ พังหมดนะคะเนี่ย
เลยลูกเขาเอาไปหมูที่บ้านเขา
อยู่คนเดียว
จ้ะ
ก็เลยเป็นบ้านแบบนี้เลยเด้อค่ะนี่ค่ะ
ตอนนั้นว่ายายบอกว่าตรงนี้บอก
ไม่ใช่นู่นข้างนอกนู่น
อ๋อ
ที่บ้านน้อง
อ๋อพอดีตาเสียตาเสียยายก็เลยรื้อใช่ไหมครับ
จ้า
ห้ามา
ตาเสียได้กี่ปีแล้วยาย
เราปีละสามปี
สองสามปีแล้ว
อืม
ยายสุพรรณนะครับผมตายแล้วฟื้น
นะคะ
แกเสียนะครับได้สองสามปีแล้ว
ลูกก็อยู่กับลูกลูกก็ไม่ให้อยู่นี่คนเดียวเนาะ
อ๋อลูกเขาไปอยู่
จ้า
มีการรื้อถอนอะไร
ได้ยายก็เลยไปอยู่
จ้า
อ่า
บรรยากาศ
มีคนติดยาเยอะเขาก็เลยไม่ให้อยู่คนเดียว
อ๋อคนทุกวันนี้คนติดยาเยอะ
จ้าสวัสดีจ้า
ยายสุพรรณคนฝันแม่นเด้อค่ะ
แต่นี่ไม่กล้าอยู่เลย
ค่ะ
ก็เลยรื้อบ้านเลยเหรอครับ
เป็นบ้านค่ะ
อะไรเอออันนี้ ยาตาเขาผสมกินเหล้าไปก่อน
อืม
อ๋อ ผมเคยมาเจอตาอยู่ครั้งหนึ่งตอนสมัยนั้นเนาะ
เนี่ย เนี่ย
ครับผม
แกนอนอยู่ตรงนั้น นอนอยู่ตรงอ่างเนาะตรงอ่าง เอายายทำอะไรนั่นอ่างเนาะ
ไหน
นู่นดิ
ทำแมงกิซอน
อ๋อให้แมงกีซ้อนมัน
อืม
จ้ะ
หล่น
อืม
จับแมงจีซ้อนนะคะเนาะ
จ้ะ ได้รับมาใส่คันหนึ่ง
อืม
หืม
มาใส่ก็แปดหมื่นเนาะขายได้นะ
อืม ขายแมงจีซ้อนได้มอไซค์คันหนึ่ง
อ๋อ
จ้ะ
โอ
ขายแมงกีซ้อนได้ม้อเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
จ้ะ
อ่างตัวนี้บ่
จ้ะ
ไหนพาผมไปดูหน่อยยาย อ่างที่ได้มอเตอร์ไซค์นี่
จับมันจะซ่อนขายจนได้มอไซค์คันหนึ่ง
โอ้จากแมงจีซอนซื้อได้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
แต่
ใน
ตอน
อืม
อ่างนี่
มีสองบ่อเนาะแต่ก่อนมี
นะครับผมขอกำลังใจ
อ๋อ
สองบ่อตรงนี้
คนละไลค์คนละแชร์นะครับอย่าลืมกด
ทำไว้ในบ้าน
โอ
ติดตาม
เลยบ่
้
นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
นี่เนาะค่ะเนาะ
อืม
นี่ก็ลูกชายเขาทำดูมันเขาไม่ได้ทำเมื่อคืน
โอ
อืม้
โอ
ทีนี้ลูกชายเขาทำต่อ
้อ่างขนาดนี้นะนี่ได้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนี่บ่ธรรมดา
ครับผม
เออแปดหมื่นมาใส่
โอ
มอเตอร์ไซค์แปด
ซื้อสด
แค่
หมื่น
้
เลยบ่
สองหมื่นเออแค่สองปีก็หมดพอดี
อ๋อ
ว้า ขายแมงจีซอนนี่
แมงกีซอน วันละพันห้าวันละพันเจ็ด
ครับผม
อ๋อขายได้วันพันห้าพันเจ็ด
จ้ะ
ยายไปไปคุยกันในห่ม
เดี๋ยวเด้อ
มันแดด
ห้องบัวบ่มีห้อง
มันแดด
อืม
นะครับ
ห้องก็เขาเรื่อง
เดี๋ยว
เอ้ย
เออขอติดคำเว้าแหน่อ่ะติดไว้ติดไว้คนละเล็กคนละน้อยยาย
นะครับ
เผื่อมันสิได้
นี่คือบ้านของคุณยายสุพรรณนะครับที่อยู่
อันนี้มีเสียงเนาะย้านบ่มีเสียง
บริเวณ กลางทุ่งนานะครับท่านผู้ชม สำหรับคุณยายสุพรรณตายแล้วฟื้น คนฝันแม่นนะครับผมวันนี้เราจะ
อ่า
ให้กับบ่ถูกก็จากบ้าน
มาตามแนวทาง ประจำวันที่สอง
คุณยายตายแล้วฟื้นตื่นขึ้นมาบอกเลข
ลูกเขาว่า เก้าเก้าเก้าเจ็ดเลยนี่ถ้าเก้าสามนะหกสามนะ
ฮะ ครับ
อืม
ว่าถ้าคนรู้จักเล่นก็ได้ได้เลยเก้าเจ็ดก็
อ๋อ
โอ้ยตรงนี้ผม
อืม
อ่ะตรงไหนห่มยายหาหม่องนั่งเนี่ยผมสิได้คุยกับยายถนัดถนัด
เนี่ย ไฟก็ขึ้นเลย
อืมไปเข้ามาตั้งผิว
ขึ้นอย่างนี้
อ่ะหมอครับไปทางฝุ่นไปเดี๋ยวให้ยายคุยกับยายก่อน
นี่ทางนี้เขามา
เออ
เฮ้ย
ถนัดถนัด
มาหายายทำไมเออ
โอ้ยเป็นตะขังแต่น้อมือนี้นั่งใส่ตัวบักพร้าวเลย
เฮ้ย ไอ้ มูเป็น
เพื่อน
ให้กับบันทึก
นี่ ยายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นี่เนาะ
เนี่ย
อืม
ลูกชายเขาว่าไม่ให้อยู่คนเดียวเนาะตอนตกหลังคาเขาก็เลย
ครับ ตกหลังคาบ้าน
อยู่นู่นสี่เดือนเนาะ
ตก
หายค่อยยังหาย
อืม
โอ้ตกหลังคาบ้านอยู่สี่เดือนถึงหาย
จ้ะ
ครับ
เพิ่งจะหายนี่ก็เลยมาปลูกฟาร์ม
อืม อืมอืมครับ ก็เลยสิมาตามเลขความฝันของยายนี่อีกล่ะ
ครับผม
ไม่ได้ฟันเลย
ยัง
ฟันแล้วก็ลืมฟันนะเต็มลืมเมื่อคืน
ฝันเป็นจั่งใดฝันเมื่อคืนเออ
ฝันว่าจั่งใดยาย
ฟันแล้วลืมว่ะ
อืม
ฝันแล้วลืม
ฝันแล้วลืม
ลืม
อืม
ครับ
จ้ะ แต่จำแต่ตื่นขึ้นมาก็เลยลืม
อืม
อืม
งวดที่แล้ว เป็นจั่งใดนะครับผมยาย
เอาบัวลงน้ำเอาไฟลงน้ำหมดเลยมัน
งวดที่แล้วมีคนได้โชคได้ลาภนำยายบ่ครับ
ได้แหละ
อืม
เขาก็ได้กันอยู่
ยายมันนี่เนี่ย
อ๋อยายมณีได้
โอ้ จ้า
อืม
สามมันสามตัวมั่งสามตัวก็ออกสองครั้งเขาก็ได้
โอ
อื
ครับ
้
ม
สามตัวมั่งสองตัวมั่ง
ครับผม
อืม
จ้า ตอนนั้นก็ตอนมาอยู่ใหม่ๆหลวงพ่อบอกเนาะ
ครับ
เจ็ดตัวแล้วว่าเลขแปดเออเลขสามว่าแต่เลขเลขแปด
อืม
อืมบอกเก็ตตัวเลย
จ้ะเอาหกตัว
หกตัวอืม
ตัวเลย อืม
สามหนึ่งหกแล้วก็สามศูนย์หกแต่มันว่าแต่เลขแปดเอาสาม
ครับ
ครับผม
ศูนย์หกเอาแปดศูนย์หก
อืม
ครับผม
โอ้
รางวัลที่หนึ่งเลยเลยตอนนั้น
โอ
โอ้้
หลวงพ่อให้มาก่อไฟให้ก็เลยก่อให้ตอนมันฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนาะตอนนั้น
ครับ
ครับ
อืม
เลยก่อไฟตรงนั้นก็เลยบอกหลวงพ่อเลขหลวงพ่อมาให้
ครับผม
<laughs> มาหลวงพ่อฟิงไฟ
อืม
บอกเลขลูกหลานเลยเด้อทีนี้พอดีเห็นรถมันมามาอยู่ใกล้เขาไม่บอกเลย
อืม
ไปใกล้แล้วนู่นถ้าอยากได้รางวัลที่หนึ่งนึงมองเอากับรถเขาว่า
โอ
อืม
มอง้ไปกับว่าแต่เลขสามมันแปดศูนย์หกนะ
ลง
อื
โอ
ครับ
้
ม
ครับผม
เออเลขสามเออในเลขแปดเลขสามทีนี้ว่ามันมีมันมีสามศูนย์หกแต่
ครับ
ครับผม
ว่าแต่เลขสามว่าแต่เลขแปด
อืม
ครับผม
ลืม
ลืม
ที่บอกว่าหลวงปู่นี่คือเป็นหลวงปู่สวง
จ้าเคยอยู่
ใช่ไหมครับ อืม
มาอยู่นี่อยู่อยู่สองปีมั่งสามปีมั่งก็ไปเนาะไปแล้วก็มา
แกเคยมาอยู่ตรงนี้เลยบ่ยาย อืม
อ๋อครับผม
เคยอยู่ตอนหลวงพ่อยังใส่ชุดขาวเนาะ
ครับ
อืม
ผมก็ยาวตอนนั้นชุดผมยาวหลวงพ่อ
ครับผม
อืม
สวง
ครับ
ครับ
ตอนนี้มันมีป่าเนาะตอนนั้น มาอยู่ในกระท่อมใหม่ๆจ้า
แถวนี้เป็นป่าหมดเลยบ่ยาย โอ
อืม้
ครับ
แล้ว
เดี๋ยวคุณยายงวดนี้เป็นยังไงบ้างต่องวด
<laughs> ต่องวดยังไงบ่ก็อันนี้
ต่องวด อ่ะยังไงก็บอกลูกหลานแน่ต่องวดเพื่อมันถือ
<laughs> เกินกันหนึ่งห้าหนึ่งสี่วะหนึ่งสี่หนึ่งห้าอะไรแหละ
อืม
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่ง
ห้า
ห้า
สี่หนึ่งห้า
จ้า
อยากชอบหนึ่ง
ต่ออันนี้นะจ้า
อืมต่องวด
อืม
ต่องวด
ต่องวดเนาะ
ครับผม
แต่เกณฑ์นะเกณฑ์เกณฑ์ได้มันมีหนึ่งห้านะหนึ่งสี่หนึ่งห้านะ
เกณฑ์ได้มีหนึ่งห้า
เกณฑ์ได้ด้วย
จ้า
อืม
หลักหลักห้า
ชอบหลักห้า
จ้าเลยหนึ่งห้าเลยวะ
หนึ่งห้าหนึ่งสี่เนาะ
ครับผม
จ้า
อืม
อืม เลขของยายเกณฑ์ได้
จ้าเกณฑ์ได้
อื
ครับผม
เป็นเลข
ม
หลักห้าหลักห้า
เกณฑ์
ชอบหลักห้า
หลักห้า จ้า
อืม
แต่มันได้หนึ่งห้าแล้วก็เลย
หนึ่งห้า
นี่หนึ่งหก
ชอบหลักห้า หนึ่งห้าหนึ่งสี่
จ้า ตอนนั้นก็เนาะว่าก็ได้ว่ายายก็ไม่ได้ทุกเยอะเนาะเอา
ครับ
ครับ
อืม
เล่นแต่ห้าบาทหกบาท
ครับ
ครับผม
อืม
ก็เลยมันทุกห้าบาทเนาะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม ครับ
อืม
ก็อันนี้หกสามก็เลยแปลว่ามันหกเจ็ดนะอ๋อเก้าเจ็ด
อืม
ครับผม
ตอนนั้นมันหกสามเนาะก็บอกว่าหกหกก็เพราะอันนี้ มันออกเก้าแปดพอดีสลับสลับว่าเก้าเก้าบ่ว่าก็เลย
<chuckles> ครับผม
อืม
ว่าเก้าแปดกับกับเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดหก
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็เลยว่าเจ็ดเอาเก้าเจ็ด
ครับผม
อืม
จ้าเลขสามมันเหมือนเลขเจ็ดเนาะ
ครับ
ก็เลยสลับมา <laughs> ได้เก้าเจ็ด ถ้าคนเขารู้จะเล่นนะก็เขาอันนี้ได้นะเก้าเจ็ดตอนนั้น
ครับ
มันหกสามนะ
ครับ
อืม
ครับผม
<laughs> ก็ไม่ไม่รู้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ฟันก็ลืมลืมตื่นขึ้นมาก็ลืม
อืม
ลืมความฝันเลยครับ
อืม
จ้ะลืมความ
แต่
แต่ก็อย่างน้อยก็มีตัวเลขอยู่เนาะ
ฝัน <laughs>
ครับผม
มาเร็วก็ใกล้ๆจะออกว่ามันจะได้
ผม ชอบต่องวด
ชอบเขางวดนะครับ
ชอบยายชอบฝันแม่นยายชอบฝันแม่นต่องวดก็เลยรีบมาเลย
<laughs> หมอจะตั้ง แล้วนี่ก็เลยไม่ได้ฝันฝันนะแต่มันลืมตื่นขึ้นมาก็ลืม
อืม อืม เอาแค่ว่าเลขชอบก่อนแหละ
อืม
เนาะ ชอบก็คือ หนึ่ง
หลัก
หลักห้า
จ้ะหนึ่งห้าหนึ่งอันนี้หนึ่งสี่หนึ่งห้านี่แหละ
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับผมเป็นเลขชอบ
ครับ
จ้ะ
ยายชอบหนึ่งสี่หนึ่งห้า
มันเกณฑ์ได้หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหลักสี่หนึ่งห้า
ครับ หลักสี่ด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับ ยาย
ได้แค่นั้นแหละ
มีแค่นี้
เกณฑ์ได้มันตกว่าหลักอะไรหลักอะไรมันก็ได้มาแหละ
ครับ
อืม
ถ้าไม่หนึ่งก็ห้าเลย
ถ้าไม่หนึ่งก็ห้าแหละงวดนี้
มัน ต่องวด
แต่ที่อืม จะให้คุณยายเขียนใส่อะไรก็ไม่มีที่เขียนมา
ถ้า ออกออกแล้วก็เขียนเลยเนาะ
เขียนไว้เลย
ครับผม
จ้ะ
อืม
อืม
เกณฑ์อันนี้เลย
เขียนได้เลย
ครับ สแกนเอานะ
สแกนยายสแกนเอาเลย
สแกนเอาเลยออกก็
อ๋อ
อ๋อ
สแกนเลย
ครับ
ครับผม
ทีนี้มันหลักมันได้หลักหลักอะไร มันลืมนะหลักห้าบอเลยหนังหนึ่งก็ลืม
ครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะสแกนได้หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
จ้ะ
ห้าอ่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ยายเล่าก่อนนะครับผมที่ ที่บอกว่าได้ที่บอกว่าเกิดกับยายจริงก็คือตายแล้วฟื้นเนาะ
ครับ
ครับผมเผื่อ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมยังไม่รู้
ชมไหมใต้แล้วฝืนเป็นยังใต้ยังไง
ประวัติของยายเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับยาย
จ้ะเรื่องจริง
ครับผมอืม
พ่อเขาเก็บผลไม้มาจากป่านะ
อืม
ครับผม
เขาถัก ถักยาเป็นเป็นเครื่องบ้านนะ
ครับ
ครับ
สามคนเออสองคนเขา ห้ามมาก็เขาถือผลไม้ที่อยู่ในป่าเนาะถือก็
อืม ครับ
อืม
เขาบังเขาโยนใส่
โยนใส่เลย
ครับผม
จ้ะก็เลยตาย
โยนใส่ตรงถูกตรง
ตรงนี้
อ๋อที่เป็นรอย
ขาด
อืม
แผลเป็น
ตรงตรงแผลเป็นนี่เลย
จ้ะ ก็
อืม
อืม
เขาอันนี้แล้วก็เขาก็ห่อไว้ในศาสตร์เนาะสมัยแต่ก่อน
ครับ
ครับผม
ได้น้องคนหนึ่ง
อืม
ก็วิ่งไปเอาก็ลุงอยู่หลังเขาไม่ได้อันนี้นะ
ครับ
อืม
เขาไม่ได้โยนนะโยนแต่พ่อพ่อก็ข้างหน้าบังมันบังเนาะที่เขาอันนี้ไม้นะเขา
อืม ครับ
ครับผม
ละหามไม้มา
ครับ
อืมโยนทับยายเลย
เขาก็โยนใส่เลยจ้า <laughs> ตาย
ทับหน้าตรงนี้เลย
อ๋อ
ตรงนี้กับคาดนี่เนาะมันคาดอันนี้
เออ
พอดีตาเขาเป่าจอด
ขาดหมด
<laughs> สมัยแต่ก่อน
โอ้สมัยแต่ก่อนใช้วิชาเป่าเอา
ถ้าสมัยนี้เขาก็เย็บเลยเนาะ
ครับผม
อืมโอ้คน
คือ
จ้ะ
สมัยแต่ก่อนนี่ก็
จ้ะ
เก่งเนาะ
เก่งฮะตาเนาะ
เป่าเฉยๆนี่
เขาจอดนี่เขาเอามาจอดฟันหักมอนเนาะ
จอดเลย อื
จ้ะ
ม
อืม
ครับ
ถึงขนาดกับตายจนจะไปเผาแล้วเนาะ
ตายแมนตาย
จ้ะเขาห่อไว้กับนี้กับแม่เขาว่า
ฟื้น
แต่ก่อนว่าจะเอาห้าวันแต่ก็พอดีก็ว่าสามวันก็ได้เด็กนะเนาะ
อืม
อืม
เลยก็ห่อไปสามวันทีนี้ก็เขาว่าจะเอาไปเผา
อืม
เขาไม่ได้เผาดอกเขาจะทมเนาะสมัยแต่ก่อนนะ
ครับผม
อืมฝัง
อืมฝัง
ฟังเออเขาฟังไว้เลยแบบไปเขาจะฟังแล้วพอดีเอานำขมิ้นเลยรถรถรถเนาะ
อืม ครับ อืม
อืม
เขาเปิดออกเขาก็รถรถ
อืม
พอดีก็เห็นหัวใจบันนี้ตรงนี้ <laughs> ตรงคอตรงตรง
อืม มันตุ๊บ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 อยู่
ครับผม
จ้ะเลยตาเขาเอามาก็เลยตาเขาเป่าจอดก็เลยอยู่
อืม
อืม
ตรงวัน
ตอนนี้
ครับ
สามวันเนาะ
ตอนนี้คุณยายอายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
หกหกสิบแปดหรือหกสิบเก้าเลย
หกแปดหกเก้านะครับผม
หกสิบเก้าแล้ว อืม
พอดีหกแปดเนี่ยเนาะเออแปดเก้าเนี่ยแต่มันออกแปด
ครับ
อืม
เก้าด้วยอ่ะพศ
ครับพศ
เออ
พศ
ด้วยเนาะอืม
ครับผม
เก้าแปด
ครับ
ครับอืม
ก็พศ
อ่ะทิ้งท้ายด้วยเลขคุณยายเนาะทีนี้เนาะ
เนี่ย
ครับผม
ก็คือเลขเอาให้ยายบอก เอฟ ซี ดีกว่า งวดนี้ ต่องวด คือเลข
จ้ะ
คือเลขหยังใหญ่
เออก็เอาสี่ห้ากับหนึ่งห้าเอาหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่แหละ
หนึ่ง
สี่
แค่
สี่หนึ่ง
ห้า
สี่ห้า
จ้ะ
ห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งห้าเนาะ
จ้ะ
ครับผม
อ่ะ
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ อ่ะถือว่า
แต่ฟันมันลืมเนาะตื่นขึ้นมานะฝันว่าอะไรลืม
บ่ อืม ถือว่ายายให้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ งวดประจำวันที่
จ้ะแนวทางเฉยๆไม่รู้หรอก
ยายเลขออกไปเลขออกวันที่สองเด้องวดนี้
โอ้
สองพฤษภ
สอง
สองพฤษภา
า
พฤษภา
เด้อ ครับ
ครับผม
อ่ะขอบคุณคุณยายหลายครับผมอ่ะฝาก
จ้า
เอฟซีสวัสดี
ค่ะขอบ
ครับ
ค่
ครับหนึ่งสี่ห
ขอบคุณ
ะ
นึ่งห้าเด
ครับ
จ้า
หนึ่ง้สี่หนึ่งห้านะ
อ
ก็สี่
อ่ะ
ครับผม
ห้าสาม
สาธุสาธ
หนึ่งสี่หนึ่ง
ตัว
ุ
ห้า
จ้า ยายก็รู้เออ
เดี๋ยว ถ่ายรูปกันได้อใหญ่หนึ่ง
นั่นยาย
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด